ฝันครับฝันครับ ไปไกลเติบได้ไปฮอดนั่นวัดพุ่น
จ้ะ
เข้าไปในวัดพุ่นแหม่ โอ้ยเขาว่า ว่ามันสิออกตัวนี้ละเด้อเขาว่า
ฝันอันนี้มันฝันหลายรอบแล้วเด้เนาะค่ะ
สามรอบแล้วแม่สี่รอบแล้วแม่
สี่รอบแล้ว
สี่รอบแล้วฝันเกี่ยวเนี่ย
ป๊าด
น้องแอลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องแอลเคยเห็นรถคันนี้เนี่ยเทื่อเดียว
เทื่อเดียวเคยเห็นเทื่อเดียว
ค่ะ แต่ว่าเจ้ากะฝัน
ฝัน
เห็นรถคันนี้
ฝันเห็นอีกแล้วเมื่อคืนนี่ก็ฝันเห็น
นั่น
เอา
หมายความว่าจังใดล่ะพี่เนาะ
เฮ็ดจังไดฝันแต่ได้ขับรถ
ว่าแต่ใดล่ะครับรถปิกอัพคันนี้บ่
แม่น
แต่ว่าส่วนมาก
บัดนี้ขับไปเขาวัดบัด
วัดใดล่ะ
วัดอันสมเด็จ
จำได้บ่ ในเมืองพุ่นน่ะ
ในเมืองพุ่น
โอ้
ขับเข้าไปก็ดูจักแม่นหยังหลายแท้เป็น ว่าแม่นเขาจะจัดงานไงหยังบ่ซั่น โอ้เขากันคือคักแท้ก็เลยวาจั่งสิล่ะ
ค่ะ คือคักแท้วัดติ
ลงมา รถเจ้าห้อง อันนี้ปี๊กปี๊กปี๊กสามเทื่ออยู่
ค่ะ
อ้าวกูไปเหยียบเกียร์ค้างไว้บ่ไปเหยียบเอาตีนเหยียบไว้อยู่นั่นตีนเหยียบเกียร์
<laughs>
อันไปตีนเหยียบให้มันลงกับมันก็บ่เศร้าห้อง เอาคือห้องคักห้องแน่แท้คอยว่า
คันนี้วัดติ
ว้าย
มันสิออกตัวนี้
คอยว่าล้านเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะคอยนี่
โอ้
มันใจเลยมันบอก
ว่าจังไหนก่อแอล
คอยมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
มันใจล้านเปอร์เซ็นต์นี่คือมันใจอันใดค่ะ
ทะเบียนรถคันนี้ล่ะ
โอ
เป็นรัฐบาลไทยหรือว่าตำลาวครับ
้ ไทย
รัฐบาลไทยเขาว่า
ครับ
อ๋อเป็นไทยแม่นบ่ค่ะ
แม่น
มันใจจักเปอร์เซ็นต์ก่อ
ล้านเปอร์เซ็นต์
วัด
คอยฝันเลยครับคักเมื่อคืนนี่ฟ้าคอยขับไปผู้เดียว ขับไปฮอดวัดเข้าไปในวัดมีงานหลายพระกะหลายมีหยังกะหลายเขาจัดงานอีหยังบุ
ค่ะ
เป็นงานบวงสรวงนี่ล่ะ
เดี๋ยวคืออันงานบุญแม่นบ่
แม่นคืองานบุญงานนี่เขาสิบวงสรวงอีหยังอีหยังนี่ล่ะจักอย่างนี้จักเขาลงบวงสรวงอีหยัง
ค่ะ ก็เลยว่าเอ้า ฝันแบบนี้ฝันมาสี่มื้อสี่คืนแล้วเนาะ
แม่น
ฝัน4 วัน 4 คืน
ฝันย้ำๆว่าน้องแอ๋ว
โอ้ย มันฝันย่ำโพดก็เลยวันนี้
ฝันเห็นแต่รถคันนี้
เป็นเรื่องแปลกเนาะ
มานี่ไปครับไปครับไปแบบไปเจอกับพ่อเจ้าของ พ่อเพิ่นผู้อาเลขให้นั่น
ค่ะเพิ่นเห็นหน้าบ่คะนี่
บ่เห็น มึงขับรถมาหยังบ่สั่นมึงเอารถไผมาเพิ่นว่า
โอ้ไปเห็นพ่อ
ขับจักกันขับรถเขาแล้วมาขอว่าจักรถไผแล้วก็จับขับมานี่ล่ะเขาเลยวางสิล่ะ
โอ้เพิ่นห้องถามเจ้าอยู่ในวัดนั่นบ่
แม่น มึงมาหากูมึงคือขับรถมาเพิ่นว่า รถผู้ใดล่ะเพิ่นมา ว้ายรถผู้ค่อยๆหูจักนี่ล่ะก็เลยวางสิขับมาเพิ่นยืมรถเพิ่นมาเขาเลยวางสิล่ะ
ค่ะ
ยืมรถเพิ่นมา นั่นรถมึงห้องเราอ่ะ ไปแม่ไปเหยียบเกียร์มันแม่เราว่า พอนั่น
โอ้ เราก็บอกว่าให้ไปเหยียบเกียร์ไว้
เหยียบเกียร์ไว้
ให้เปลี่ยนเกียร์ไว้บ่
ก็ไปตีนเหยียบเกียร์อีหลีนี่แหละเหยียบเกียร์รถมันไว้
อืม ค่ะ
แต่มันบ่เศร้าดัง
ก็ยังบ่เซาอีก
บ่
บัดนี้ไอ้ช่วงไอ้1 2 3มื้อที่ผ่านมาได้เหยียบได้ฮ้องบ่หรือว่าขับซื่อๆ
ขับซื่อๆมันบ่ฮ้อง
แต่ว่ามื้อนี้มันฮ้อง
ฮ้องมื้อคืนนี่มันฮ้องแม่ก็เลยโอ๊ยขอว่า มันคือฮ้องจังซี่เนาะขอว่าขับรถจะได้มันคือมาฮ้องเพิ่นจัดงานเดี๋ยวขึ้นงานบุญงานหยังนี่ล่ะเพิ่นเฮ็ดอยู่หั่นโอ้ขอว่า
ค่ะ
ใหญ่แท้งานใหญ่แท้พอก็เฮ้ยเห็นพอบัดนี้พอเลยว่า มึงขับรถไผมาเพิ่นว่า
ค่ะ
ว้ายขับรถคนหูจักนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นให้มายืมมาก็เลยว่าจังซี่ล่ะยืมเพิ่นมา อ้าวรถมึงฮ้องกันเล่าว่า ไปเหยียบเกียร์มันให้มันเศร้าฮ้องแม่เราว่า
ค่ะ บ่แม่น
พอก็เลยไปตีนเหยียบอยู่สามเทื่อ
บ่แม่นสิออกอีหลีบ่พี่น้องคันนี่ทะเบียนรถนี่
คอยเลยไปตีนเหยียบอยู่สามเทื่อ
เจ้าไปเหยียบไอ้เกียร์บ่ให้มันดับบ่
แม่น ให้มันดับ
โอ้ดับ
มันก็บ่ดับ
บ่ดับซ้ำ
บ่ดับ
ซะใดก็ห้ามไว้ก็บ่ฟัง
ห้ามไว้ก็บ่ฟังห่วยขอว่า
หมายความว่าจะไดน้องแอล
ตื่นยามมื้อเช้ามาขอก็ มานั่งเว้าอยู่กับลูกห่วย
แม่คือฝันจังซี่อีกแล้วอะติ
แม่คือฝันแต่ขับรถคันนี้แท้แม่ว่า
ค่ะ
ห่วยบักน้อยๆเนี่ยเลยตอบขึ้นแม่มันสิออกรถคันนี้แล้วว่าซั่น
ว่าเลขสิออกทะเบียนรถคันนี้น้องแอลจำได้ปะคะทะเบียนรถ
243โอ้ 21โอ้ 26
4 2 2461
2461
ทะเบียนรถนะคะน้องแอลก็อาจจะจำว่าได้ค่ะเดี๋ยวเจ๊ตังจะบอกเนาะทะเบียนรถนี่2461
แม่นค่ะ
ทะเบียนรถคันนี้นะคะพี่น้อง
เพราะว่าก็จำบ่ได้เนาะเพราะว่าเฮาก็เขียนไว้เนาะเฮาก็
บ่แม่นรถเฮาก็เลยจำบ่ได้
แม่น แม่น ก็เลยว่า โอ้ยเฮ็ดจังได๋เนาะพี่น้องเอ้ยเขาเลยว่าจังซี่ล่ะกูขับกูก็ขับแล้วขับอีกขับแล้วก็ขับอีกเขาว่า
ค่ะ แสดงว่าพอเพิ่นมาหานี่เพิ่นบ่ได้โยนเงินให้เด้แต่ว่าเพิ่นลักษณะเพิ่นสิ มาทวงว่าเจ้าขับรถคันนี้บ่
แม่นเพิ่นมาทวงมื้อคืนนี่
อืม
เอ้ามึงขับรถไผมาเพิ่นว่าโอ้ยก็ขับรถพี่น้องนี่ล่ะมาก็เลยว่า
เออ ค่ะ
มาขอก็ว่าสิมาอั่นว่าเขาว่าบุญอยู่ไสขอก็อยากไปเฮ็ดบุญนี่ล่ะขอว่า
ค่ะ
เขาก็เลยไปยืมรถเพิ่นมาขอว่าเอาเขาคือให้มึงว่าซั่น
อืม อืม
รถมึงคือฮ้องเพิ่นซั่นไปเหยียบเกียร์มันแม่เพิ่นว่า
ให้ไปดับไว้เดี๋ยวนี้ว่าติ
เออขอก็ไปเหยียบเกียร์อันนั้น
ก็บ่ดับ
ก็บ่ดับมึงก็ฮ้องอยู่
ห้ามไว้ก็บ่ฟังยังฮ้องคือเก่า
ฮ้องคือเก่า อ้าวเพราะว่า
หมายความว่าจะไดน้องแอ๋วว่า คิดว่า
ตัวเองนี่คืออยู่ห้องตัวเองนี่
ว่า
มั่นใจตัวนี้ แล้วก็ล้าน%พอ
มันใจแห้งเนาะ
มั่นใจแห้งพอ
เมื่อวานนี้เจ้าก็มั่นใจเด้
แม่น
ค่ะ
ข้อยบ่เคยมั่นใจปานนี้ข้อย จนไปซื้อของมาไว้ขอว่าขอไปซื้อของมาไว้แต่พันจะซื้อผลไม้มาไว้
อืม
ขอก็เลยว่า บัดนี้ก็เลยไปกับอาจารย์คนหนึ่งบัดนี้เพิ่นเป็นอาจารย์ที่
ค่ะ
เคยรักษาตัวหนูนี่ล่ะ
ค่ะ
ก็ไปบัดนี้เพิ่นบอกว่ามึงอย่าบวงสรวงอยู่เฮือนให้มาบวงสรวงอยู่พี่เพิ่นว่า
ค่ะอืม
ก็เลยว่าสิซื้อ ก็เลยว่ามื้ออื่นสิเอาอันของนี่ไปไว้ให้เพิ่นให้เพิ่นบวงสรวง
อื ม
เพราะว่าสิบ่ได้บวงสรวงที่อยู่นี่แหละที่เกว่าสิบวงสรวงวันที่15อยู่ตรงหน้าบ้านแม่นบ่
ค่ะ
เพิ่นเว้ยว่าเพิ่นแบ่งมาให้แล้ว
อืม
เพิ่นบวงสรวงอยู่พุ่นเพิ่นแบ่งให้ว่าสิให้เอามาถวายซื่อๆบัดนี้
ถวายปู่ ถวายพ่อ
แม่น
อืม
เพิ่นให้เอามาถวายซื่อๆบัดนี้เพิ่นว่าบ่ต้องบวงสรวงเด้อแล้วว่าพ่อป้าบวงสรวงอยู่พุ่นแล้วผลไม้อันนี้ยามมื้อเช้าจังถวายเพิ่น
ค่ะ เอาไว้เพิ่นถวายเพิ่นเนาะ
จ้า
ค่ะ แสดงว่าเพิ่นสิบ่ได้ เอาเงินให้หรือว่าเขียนให้เนาะงวดนี้อาจ
แม่นค่ะ
จะว่ามาในลักษณะแบบว่ามาอันบอกให้เป็น เกี่ยวกับทะเบียนรถ
แม่นค่ะ
น้องแอลคิดว่าจังสันบอกให้จังใดค่ะ
คิดว่าจังสั่นค่ะเพราะว่าพ่อเพิ่นว่า จังซี่เด้ไปเหยียบเกียร์มันลงแม่สูว่าซั่นไปเหืยียบก็ไปเหยียบเกียร์มันลงมันก็บ่ลงพอมันบ่ลงเฮ็ดจังใดก็เลยว่าจังซี่
ว่า อ ม อืม
ว้ายเฮ็ดจังใดก็เขียนเอารถก็ต้นนั่นละเราว่า
แสดงว่าเราบอกว่าให้ไปเหยียบแสดงว่าให้เอาคันนี้แล้วสินะ
เราก็บอกให้อ่ะ
เอาเลขนี้เนาะ
แม่น
เพิ่นว่าเพิ่นให้เหยียบ
แต่ว่าฝันซ้ำๆมาจะคืนครับคุณน้องแอ๋ว
3-4 คืนน่ะแม่
3-4 คืน
เมื่อคืนก็ฝันบัดนี้ฝันจบแล้วแล้วบัดนี้กลับมา
อืม
พ่อก็ตามมาอีก
ตามมาอีก
ตามมาฮอดเฮือนพี่
ตามมาว่าจังไดค่ะบัดนี้
บัดนี้เพิ่นเลยว่า นั่นล่ะมึงข้ามึงไปถามเจ้าของรถเขาเด้อว่าทะเบียนรถตัวใดเพิ่นว่า
อืม
จ้าก็เลยว่าจั่งซี้
พ่อเพิ่นถามบ่นี่
แม่น
โอ้
บัดนี้เพิ่นเลยว่านั่นล่ะมันสิออกตัวนั่นล่ะ เราก็เลยว่าจั่งซี้แล้วก็
อืม
เพิ่นบอกแบบนั้นเลยแมันบอก
ค่ะ
เพิ่นก็หันหลังไปเพิ่นก็บอกเพิ่นก็หันหลังเว้ากับ
อืมครับ
ค่ะ
บ่ได้เห็นหน้าคือเก่าบ่ครับ
เจ้าของ บ่ให้เห็นหน้าคือเก่า
อ่ะโอเคก็ตามนี่เอาให้ FC
ครับ
เบิ่งแหน่
ขอให้ ตัวเลขความฝันของน้องแอ๋วเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับในงวดวันที่16เมษายนนะครับ
ค่ะ
แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อขอโชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของน้องแอลนะครับผู้ใดอยากจะมาร่วมทำบุญกับน้องแอลนะครับน้องแอลจะ บวงสรวงให้ปู่มือได้ก่อครับ
ไหว้ปู่
ว่าเพิ่นไหว้แล้วเพิ่นบวงสรวงมื้อเช้านี่ไปมื้อเช้านี่ค่ะ
ครับ อ๋อ ว่าถ้าว่าบอกให้บุญธรรมเนี่ยมาไหว้มา
เพราะว่าอันไปบ้านอาจารย์ไปบวงสรวงที่บ้านอาจารย์ก็เลยแบ่งของไหว้เพิ่นมาไว้
ซื้อน้ำ <laughs> ครับ ครับ
เพราะ
อืม
อืม
อาจารย์เพิ่นเคยเพิ่นรักษาตัวเพิ่นก็เลยเอาพ่อน่ะมารักษาตัวเอาอยู่ตลอดไปไสก็คือพ่อไปนำ
ครับ ครับ ตัวเลขของน้องแอลความฝันของน้องแอลถ้า มีโชคลาภในงวดวันที่16คอยมาไหว้พ่ออีกที่หนึ่งเนาะครับไหว้ปู่อีกที่หนึ่งเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จะมาไหว้เพิ่นอีกที่หนึ่งนะครับขอเป็นตัวเลขโชคลาภเด้อน้องแอลเด้อ
จ้า
เป็นความฝันของน้องแอลนะครับ หนึ่ง
สำหรับตัวเลขนะคะก็2461นะคะจะเป็นทะเบียนรถนะคะ
นะครับ
ตัดเล่น3ตัว461แล้วก็246หรือว่า FC จะตัดเล่นเองก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะให้กลับไปกลับมาใน4ตัวนี้แต่ว่าวันนี้น้องแอลจะชอบ2ตัวมากที่สุดจะเป็น24ถ้าหลักร้อยเป็นตัวไหนน้องแอลบอกว่าเอา7ใส่แม่นปะค่ะ
ค่ะ
นะคะก็ฝาก FC ตามนี้นะคะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม